สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ พอดี เอ่อ เห็นรถเสานะคะมานะมาส่งเนาะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอ้าว อ่ะก็เลยให้เขามาเข้าทางด้านนี้ เขาจะเข้ามาได้หรือเปล่า รอลุ้นกันดูนะฮะ มาดูสะก้อนว่าไปได้บ่ มาแล้วนะคะ รถเสาด้วย รถส่งหินด้วยนะคะ เราสำรวจเนาะว่ามาได้หรือเปล่า มาสำรวจสะก้อนมาเข้ามาได้บ่
ก่อก่อกำแพง
จ้ะให้สำรวจดินก่อนนะ ว่าจะเข้าไปได้ไหม ดูก่อนว่าจะเข้าได้เปล่า แต่ อืม เสี่ยงฮะ เสี่ยงดวง อันนี้เสี่ยงดวงเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ เสี่ยงดวงเลยท่านผู้ชม อ๋อ โอ้ อืม เสาสิบสองต้น มาถึงแล้ว
เอาไว้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ไว้ตรงพื้นที่ตรงนั้น โอ้มาได้ตัวนี้โอ้มาได้ นั่นน่ะเตรียมนั้นไว้ให้แล้วน่ะ
เขาต้องเอาไปพูดเพราะว่ายังไหวเขาจะ
อืม
เขาเอาพูด
เสามาแล้วปูนทรายก็มา นี่รถปูนนะเข้ามาได้นะวันนี้ นะก็ถือว่า โอเคอยู่ ปูนเดี๋ยวหาวางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวคอยเอาอันนั้นมาปิด
ไก่ไก่ ไก่
โอ้ยกทีขนาดนี้เลย อันนี้สั่งล้อเสาใหม่นะ สั่งล้อเสาใหม่นะ เอฟ ซี อ๋อรถคันนี้เขาใส่ปูนมาด้วยนะก็เลยต้องยกสูงหน่อย โอ้ นี่ก็จะเป็นรถปูน รถหิน รถทรายนะ เอฟ ซี อ่า นะ เพราะว่าล้อเสานะ อันนี้ล้อเสาพร้อม เอ่อ ใส่เหล็กสามหุ่นเพิ่มไปด้วยนะคะ ใส่เหล็กสามหุ่นไปด้วย อ่า เสาค่อนข้างที่จะหน้าใหญ่นะทุกคน ยังหนาเลย อ่า ก่อนยกก็ต้อง เอ่อ มัดเชือกนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นรถยกนะ ยกเหมือนยกเครนเลย ยกที่หนึ่งก็หกเสานะฮะ ทีละหกเสานะ เอ่อ จะ เราจะสังเกตดูว่าเสานี่จะสีดำๆนะ เพราะว่า เพราะว่าเขาล้อใหม่เนาะนะคะ ล้อเสาใหม่นะ เพราะว่าเอามาให้มันตากโดนแดดโดนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เสาจะแข็งแรงค่ะ ปูนก็เดี๋ยววางไว้บนเสาเลยนะ
ตาผ้าไหม ตาตาผ้า นี่บอก
เออไว้บนนี้ก็ได้จะได้เดี๋ยวคอยหาผ้ามาปิด อืม
ทำเป็นต้นใหม่ที่ไหน
อืม อันนี้ก็หมายถึงว่าเหล็กเพิ่มเหล็กสามหุ่นนะคะนี่ นะเพิ่มเหล็กสามหุ่นเข้าไป อืมก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ทั้งเสาทั้งปูนนะคะทั้งทรายทั้งหินก็มาครบแล้วนะคะต่อไปก็เหลือแค่ไปซื้อนะคะเอ่อต้นนะคะอ่ามาไว้เวลาเขาขึ้นเสาก็พยุงเสาไว้นะคะ ค่ะนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ นะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เนี่ยค่ะลงเสาเอกนะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ